ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนไต้หวัน in June 2025 จะพาไปเดินเขาที่ไต้หวันคนเดียวค่ะ ซึ่งยังไม่ทันจะเริ่มเดินฉันก็เหงาแล้วเพราะว่าความรักของคู่ข้างหน้ามันเข้าตาฉัน คือเหงามากยังไม่ทันจะเริ่มเดินเลยอะและนี่ก็คือทางเข้าของเขาที่เราจะเริ่มเดินกันวันนี้นั่นก็คือเขาเจียตานนั่นเองนะคะทุกคน และที่เดินไปก็เจอทางเขากำลังแบบสร้างจุดชมวิวเพิ่มด้วยนะคะแล้วก็ตลอดทางเนี่ยฉันก็เจอคนเดินข้างหน้าฉันตลอดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเงยหน้ามาทีไรก็จะเปลี่ยนคนทุกทีคือคนเก่าคือหายกันไปฉันเดินตามเขาไม่ทันนะเอาจริงและคนที่นี่คือแข็งแรงกันมากกับเธอฉันเจอคน feel แบบอากงอาม่ามาเดินกันนะแกฉันนับถือเวอร์ในขณะที่ฉันเหนื่อยหอบแต่เขาเดินเหมือนเขาจะชิลคือชิลได้ไงก่อนแล้วคือตลอดทางที่เดินอ่ะมันจะต้องมีแยกแบบเนี้ยที่ต้องตัดสินใจใช่ป่ะบางที Google Map อ่ะมันพาไปแยกที่ปิดซึ่งแบบมันโดนพายุซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีทางไปต่อได้แต่มันก็จะแบบงงๆนิดนึงอะเธอวิธีการเดินทางนะคะก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงมาลงที่เจียตันทางออกที่ 2 แล้วก็ปักหมุดมาที่ยุนซาง Scenic Area Entrance นะคะเดินมาประมาณ 450 เมตรค่ะก็จะถึงทางเข้าแล้วเราก็เดินมาถึงจุดพอยวิวจุดแรกนะคะก็คือจุดวิวซงซาน Airport นะคะก็ดูเครื่องบิน landing take off กันไปเพลินๆนะคะก่อนที่จะเดินต่อแต่ก็ฉันก็มีความพยายามที่จะเซลฟี่ตัวเองผ่านไม้เซลฟี่ 180 เซนนะจ๊ะก็คือใช้ความพยายามสูงมากก็คือได้รูปมาแค่นี้แหละค่ะซึ่งผ่านความมานะมณีปิติชูใจตรงจุดนั้นมาแล้ว ฉันก็มาเจอ main point ของฉันในวันนี้นั่นก็คือวิวไทเป Performing Arts Center วันนี้นั่นเองคือฉันอยากเจอตึกนี้มากมันสวยจริงๆนะเธอฉันตั้งใจมาเดินตอนเย็นเพราะอยากดูวิวพระอาทิตย์ตกแต่ยังไงวันนี้ฝนตกจ้ะเลยได้วิวแบบนี้ไปแทนแต่ก็สวยอยู่นะคะเนี่ยแล้วฉันก็ได้รูปสวยๆจากความช่วยเหลือของคนไต้หวันคือน่ารักมากคือจริงๆคนไต้หวันอะไรจริงๆถ่ายรูปไปฉันเยอะมากแล้วคือเธอตอนลงอ่ะฉันเดินผิดทางฉันไม่ได้ผิดทาง Google มันทำฉันหลงแล้วยังไงฉันก็ต้องใช้ Google เนี่ยแหละพาฉันกลับห้องโดยสวัสดิภาพใครอยากลองประสบการณ์ใหม่ๆก็ลองตามมาดูจ้ะสแกน map มาเนาะ